ไม่ตายเลย
สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ
นี่
วันนี้วันวาเลนไทน์นะครับ พาเด็กๆมาเที่ยวกันนะครับผม นี่
จะไปฝากไม่ตายอ่ะ
อะไรนะครับ แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ระวังตกนะครับเด็กๆครับ บรรยากาศริมน้ำชีนะครับผม
เห็นไหมเรือ
นะครับเรือ
ไม้
อ๋อเรือมาอยู่ไกลนะครับ ร้านอาหารนะครับแหล่งท่องเที่ยว วันหยุด พา
วันหยุดอะไรวันอาทิตย์ก็จะ
ครอบครัวมา พักผ่อนนะครับ
ทำไมนะ
บรรยากาศดีมากเลยครับ น้ำนิ่งนะครับเนี่ย
นิ่งมาก อะไรแผลเนี่ย อะไรนะ
เมนูอาหารก็มีหลากหลายนะครับให้ ได้เลือก
เมื่อกี้เราสั่งอันนี้กับอันนี้กับอันนี้ไป
กินนะครับ สั่งอะไรบ้าง สั่งอะไร
สั่งอันนี้กับอันนี้กับอันนี้แล้วก็
สวัสดีครับตอนนี้กับข้าวมาเต็มจานแล้วเต็มโต๊ะแล้วอันนี้ผัดฉ่าผัดเผ็ด
อยากไปสีลูกเป็ด เอ้า ตอนนั้นใส่ว่ะ
ป้าคัง
มี
นี่ข้าวผัดนะครับ
ไก่ทอด มีปีกไก่ทอด
ปีใหม่นี่กินไก่ทอดกับข้าวผัด
ปีกไก่ทอด
ปีกไก่ทอด เอาแกไม่หายไปไหนแล้ว
ก็มาดิ
หายไปไหนแล้ว <laughs>
ปิดประตูหน่อยลูกนะ มันแดดส่อง
เอาทุกคนมากินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ กินหมดไหม เด็กๆจะกินหมดไหมเนี่ย เป็นไงรสชาติเป็นไง ฮะ
ไม่รู้
มันปลาสวายมา <laughs> นี่อร่อยไหมครับ
อร่อย
อ๋อ
เมื่อกี้ไปปีประตูมาไป
เหรอ มากินข้าวก่อนนะครับ ทำไมเปิด ฮะ คนนี้เล่นอะไรครับ เล่นกระโดดเหรอครับกระโดดเดินตาม โอ้เดินไปไกลมากเลย
เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากเลย
เดี๋ยวเราไป
ร้อนแดดไหมล่ะครับ อะไรอย่างนี้เนี่ย ยืนตากแดด
นี่ค่ะเราไปตรงอื่นกันครับ
นี่เข้าร่มก่อนครับเข้าร่มก่อน
อุ้ยแม่จะไม่เห็นเหรอ
เห็นที่ นี่มาเที่ยวไหนครับเนี่ยจังหวัดอะไรครับเนี่ย
จังหวัด
เฮ้ยนี่แพร มีนี่ด้วย รูปหัวใจด้วย พี่ใหม่พาไปดูหน่อยเร็ว นี่ บรรยากาศน่าเที่ยวมากเลยครับผม ธาราริมชี มาถ่ายรูปนะครับ โอ้โหนี่แดดร้อนมากเลย <laughs> ขึ้นได้ไหมครับ ขึ้นไม่ได้ อุ้มน้องหน่อยเร็ว โอ้โหพี่ปีใหม่เก่งมากเลย ดูครับนางเอกมิวสิกของเรานะครับ ฮะ โอ้โห อุ้มน้องลงหน่อยเร็ว นี่ เหมือนซุ้มงานแต่งเลย ริมชีริม บรรยากาศดีมากเลยตอนเช้าน่าจะอากาศดีมากเลยนะครับตอนนี้ แถวนี้ พี่ปีใหม่มาเที่ยวเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีนะ
สนุกดีนะ อาหารอร่อยไหม
อร่อยจนปวดขี้เลย
อิ่มไหม อร่อย โอ้โห อร่อยจน ปวดขี้เลย โอ้โหอะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะ หน่อไม้อะไรอ่ะ เหมือนเอลซ่าเลยอ่ะ
ลังนก ลังนก ลังนก
โอ้รังนก เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปตอนรังนกนะครับนี่มีรังนกด้วย
ลังนก เดี๋ยวตามมานี่ ตามมาดูนี่ก่อน ตามมาดูนี่เร็ว
เดี๋ยวพึ่งครับมันยังไม่ว่างนะครับ
ตามมาดูนี่
ยังไม่ว่างครับ นี่มีโฟกซองด้วยนะครับ รถก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนี่ไปถ่ายรูปดิ จะว่างแล้ว ไป ถ่ายรูปรังนกกัน
ได้เป็นคนถือกล้องให้ดีบ่ อย่างฮะ ตกกลางเถอะ
นี่เด็กๆรอถ่ายรูป อยู่ที่รังนกนะครับ
ถ้าเข้ามาในเมืองก็ ลองเปิดซีรีดูนะ
สิริว่าอะไร
สิริว่า เป้าหมายอยู่ ทางซ้าย ว่างแล้ว ดูสิก็จะว่างแล้ว
รังนกยังไม่ว่าง
ต้องมาดูนี่ก่อน มีเป็ดด้วย
นักท่องเที่ยวมากินข้าวเยอะเลยครับ
มานี่
เป็ดไหนครับ
มาดูนี่ มีเป็ดด้วยนะ มีเป็ดด้วย
เป็ดไหน อ๋อเป็ดกาบกาบ เป็ดด้วย
นี่ก็จะว่างอยากไปปั่น
มา
ในบ้าน
ปั่นไม่ได้เหรอกลัว เฮ้ยระวังตกนะเด็กๆรอแม่ด้วย
เหมือนกับเราปีนแยม
ระวังตกอย่าเพิ่งขึ้น
แล้วออกก่อน
เข้าไปได้ข้างใน
โอ้ตรงนี้แบบเรือ
นี่มีเป็ดด้วยครับ มีเป็ดด้วยเป็ดลอยน้ำ
เห็นไหมเป็ด
นี่เด็กๆอยู่ในรังนกแล้ว รังนกมีอะไร โอ
ตรง้นี้ต้องระวังด้วยนะเพราะมันงอ เนี่ย ดูนะ
อะไรงอ เออเด็กๆต้องระวังนะครับ
ดูหันหน้ามาดูกล้อง ทำหน้าดีๆไปไหม นั่งเหมือนปีใหม่อ่ะ
บรรยากาศดีมากเลยครับ
โทรศัพท์ช้า ค้าง
ถ่ายวิดีโอติ
อันนี้ลง YouTube ไง
ดูนะ ตรงถ่ายรูปตรงนั้นก็มีทำไมไม่ไปอ่ะ
เอา แล้วเขาไว้ เดินเล่นไง
อยากไปถ่ายรูปตรงนั้น
โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะพากันกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้พอค่ำแล้ว
พาไปถ่ายรูปตรงนั้น
มาลาเพื่อนๆก่อนครับบ๊ายบายก่อน
บายบาย
ฝากช่องด้วยนะครับ
ช่อง
ช่องอะไรครับ
เอาช่องตัวเองได้ไหม
ไม่ได้
ช่อง
ชื่อช่องอะไรครับ
ชื่อช่อง เปลี่ยนช่องแล้ว
ว้าวอะไร
เปลี่ยนช่อง อันนี้ชื่อแฮมเมอรี่เปลี่ยนช่อง
เปลี่ยนช่อง
Family
แพรไหมแฟมิลี่
แพรไหม Family
เปลี่ยนช่อง ชื่อว่าช่องแมนยู
อะไรนะ
ช่องแมนยู
อะไรวะช่องแมนยู
ก็ทีมชาติไทยเป็นบอล
อะไรวะ
ก็เป็นบอล
โอเคครับก็ฝาก
ทีมบอลแมน
กดถูกใจกดติดตามไปด้วยนะครับ
ถูกนะคะ
ฝากช่องใหม่ของ น้องแพรไหมกับพี่ปีใหม่ด้วยนะครับ
ชื่อว่าช่องแมนยู
ก็จะกลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับทุกท่าน
แม่ยังไม่ได้ถ่ายรูปอันนั้นเลย
ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม
ไม่ถ่ายรูป
ล่าสุดของ